กะทิอยากถามกับมงคลออโต้เซอร์วิส
สวัสดีค่ะพี่มงคล
อ้าวสวัสดีครับ
วันนี้กะทิขออนุญาตสอบถามสักนิดนึงนะคะ
ครับ
พอดีลูกค้าถามมา ในการติดตั้งแก๊ส LPG ทุกครั้งเนี่ย เขามีการตรวจอะไรกันบ้างคะ
โอเค ในมุมของการตรวจ รถที่ใช้แก๊สเนี่ยเราก็จะตรวจเน้นหนักไปเรื่องของความปลอดภัยเนาะ หลักๆแล้วเนี่ยจะมี3ส่วน ส่วนแรกก็คือว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งเนี่ยได้มาตรฐานไหมนะ มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนตรงตามมาตรฐานของทางกรมการขนส่งทางบกหรือเปล่า อย่างที่2คือดูเรื่องของความปลอดภัยว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งไปเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไหมหรือว่าดูแล้ว การติดตั้งเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยยังอยู่ในสภาพที่คิดว่า ใช้งานได้ดีหรือว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะอันนี้คืออันที่2ส่วนที่3ก็คือว่าจะเป็นข้อแนะนำจากทางช่างว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันควรจะต้องมีการ ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีการเปลี่ยนในส่วนไหนเพื่อที่จะให้การใช้งานมันปลอดภัยมากขึ้นหลักๆจะมี3ข้อ
แล้วหลังจากการติดตั้งแล้วเนี่ยเรามีเอกสารรับรองอะไรให้ลูกค้าไหมคะ
ถ้าพูดถึงเอกสาร ในการติดตั้งแก๊สเนี่ย จะมีหลักๆอยู่3อย่าง อย่างแรกก็เรียกว่าใบรับรองหนังสือรับรองการติดตั้ง นะอันนี้จะออกให้ตอนหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้ว ใบนี้เนี่ยจะมีอายุ1เดือนแต่ว่าทางผู้ติดตั้งจะต้องนำไปแจ้งกับทางขนส่ง นะเพื่อที่เรียกว่าเป็นการลงเล่ม เป็นการแจ้งว่ารถเรามีการติดตั้งแก๊สรถยนต์แล้วเนี่ยภายใน15วัน เนาะอันนี้ก็เรียกว่า หนังสือรับรองการติดตั้ง ส่วนที่2คือหนังสือรับรองการ ตรวจเขาเรียกว่าเป็นหนังสือรับรองการตรวจและทดสอบ ส่วนควบและเครื่องอุปกรณ์นะอุปกรณ์ทั้ง LPG ทั้ง NGV เลยเนี่ย เรียกสั้นๆว่าใบวิศวะไอ้เจ้าใบวิศวะเนี่ยก็คือใบตรวจประจำปีซึ่ง จะมีอายุ1เดือนหลังจากที่เราตรวจแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ในการไป แจ้งกับขนส่งในการต่อภาษีประจำปีเนาะก็มีอายุอาจจะต้องใช้ภายใน1เดือนเนาะ แล้วก็ส่วนที่3ก็คือเขาเรียกว่าหนังสือรับรองการตรวจและทดสอบถัง อันนี้จะมีอายุ5ปีเราจะต้องใช้ใบนี้ก็คือตอนที่รถของเราเนี่ยมีการใช้ถังเนี่ย ครบ10ปี จะเป็นการตรวจเพื่อยืดอายุของถังออกไปคราวละ5ปีหมายความว่าตอนที่ถังอายุครบ10ปีเราตรวจก็อยู่ได้ถึง15ปีตอนอายุ 15ปีก็อยู่ได้ถึง20ปีอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม อ๋อ
ซึ่งไอ้เจ้าใบนี้จะมีอายุ5ปีหลังจากตรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเก็บเอาไว้เพื่อที่จะใช้ในการไปต่อภาษีประจำปีนะเป็นเวลา5ปี
ค่ะ
ก็ทั้ง3ใบเนี่ยก็จะเป็นเอกสารที่เราออกรับรองให้สำหรับรถที่มีการผ่านการตรวจและทดสอบแล้วนะครับ
อืมมันมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะพี่ตรงจุดนี้
แต่ละส่วนก็จะมีค่าใช้จ่ายแตกต่างกันเนาะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยก็เดี๋ยวสอบถามทางหน้าร้านได้แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย สิ่งความจำเป็นของใบตรวจเหล่านี้ก็คือจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานซึ่งเรามองว่ามันสำคัญที่สุด
โอเค
สำหรับคนที่ใช้รถใช้แก๊ส
ได้ค่ะนั้นขอบพระคุณพี่มงคลมากเลยนะคะที่ให้ความรู้วันนี้
จ้ายินดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีรับใช้จะทำเพื่อเธอ ยินดีเสมอแค่เธอพูดมา จะให้ขึ้นเขาหรือ